เปิดวินาทีแพท ณปภาอุ้มลูกชายมาเจอโตโน่ หากย้อนกลับไปโตโน่ยินดี แพทเบนซ์แต่งงาน ฝ่ายหญิงท้องเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ขอยุ่ง โดยในตอนนั้นโตโน่เผยว่า หนุ่มนั้นได้ยินข่าวมาบ้างตามอินสตาแกรมยังไม่มีโอกาสไปแสดงความยินดีเลย แต่ก็ดีใจด้วยกับความรักที่สวยงามที่ทั้งคู่มีให้กันค่ะ ส่วนในเรื่องมีน้องแพทกับเบนซ์นั้นเป็นคนเข้มแข็ง ไม่งั้นเขาคงไม่มาถึงขั้นนี้ได้ แต่เรื่องนี้มันก็กลายเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เรามีหน้าที่เพียงแสดงความยินดีมากกว่า อีกทั้งโตโน่ภาคินที่ทราบข่าวก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับอดีตคู่จิ้นด้วย โดยเจ้าตัวนั้นเผยว่า ไม่ทราบเรื่องของแพทท้องมาก่อนเลย รู้จักสื่อเสนอข่าวไม่ได้มีการแสดงความยินดีแบบส่วนตัว แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่อย่างไรก็ตาม ตนก็คงไม่มีของขวัญรับหลาน เนื่องจากไม่ได้สนิทสนมกันมากนัก หลังเคยให้สัมภาษณ์ว่าห่างกันไป และแพทคบกับเบนก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันตั้งแต่ในตอนนั้น ส่วนจะเป็นการปิดฉากคู่จิ้นณปภาคินหรือเปล่านั้น หลังฝ่ายหญิงกำลังจะแต่งงานและเป็นคุณแม่ หนุ่มโตโน่ก็บอกว่าแล้วแต่ความชื่นชอบของแฟนคลับ ซึ่งก็ยังมีที่ติดตามอยู่และเลิกติดตามกันไปแล้วล่ะค่ะ และซึ่งในขณะที่สาวแพทบอกว่าก่อนหน้านี้บุตรชายเคยเจอโตโน่มาแล้วในช่วงเวลาสั้นๆ พอมาเจอกันอีกครั้งเลยได้มุมน่ารักของลุงหลานแฮปปี้กลายเป็นลุงโน่ไปแล้วล่ะค่ะ แกก็เล่นกับหลานส่วนความสัมพันธ์แพทกับพี่โน่นั้นก็เป็นได้แค่คู่จิ้น ก็ต้องขอบพระคุณเพราะในช่วงนั้นที่เป็นคู่จิ้นดังที่สุด แฟนคลับก็น่ารักพอมากับหลานและลุงโน่เขาก็เอ็นดูค่ะ